อุปกรณ์การทำมีดังนี้ 1. ไก่สับ 2. น้ำมัน 3. น้ำมันหอย 4. น้ำตาล 5. น้ำปลา 6. กระเทียมและพริก และใบกะเพราค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอากระเทียมมาสับให้ละเอียด อันนี้สับกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอากระเทียมมาแยกใส่ถ้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาพริกมาหั่นนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าจะกินเผ็ดแค่ไหนนะคะ อันนี้เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ รอกระทะร้อน เมื่อกระทะร้อนแล้วเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่แบบพอประมาณ รอจนน้ำมันร้อนเราจะใส่กระเทียมที่เราสับจนละเอียดใส่ลงไปในกระทะนะคะ เมื่อเราผัดกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่พริกที่เราหั่นตามไปด้วยเลย ผัดให้เข้าที่แล้วเราก็จะใส่ไก่สับนะคะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะผัดให้ไก่สุกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูผัดกะเพรา เราไปดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะ
วัตถุดิบ 10 อย่าง มีดังนี้ 1. ปลาดุก 2. เครื่องแกงเผ็ด 3. น้ำมัน 4. น้ำตาลปี๊บ 5. ซีอิ๊วขาว 6. น้ำมันหอย 7. พริก 8 ใบมะกรูด 10 ใบกะเพรา ขั้นตอนที่ 1 เตรียมปลา ขั้นตอนที่ 2 เตรียมวัตถุดิบ ขั้นตอนการทำ นำปลาดุกลงไปทอด ขั้นตอนต่อไปนำปลาดุกมาผัดกับเครื่องแกง ผัดจนสุกนำใบมะกรูดกับใบกะเพรามาใส่
ขั้นตอนที่ 1 ใส่กระเทียมลงไปผัดกับน้ำมัน ผัดไปเรื่อยๆจนกระเทียมสุก 2 ใส่ไก่ลงไปผัดจนไก่เป็นสีขาว พอไก่เริ่มสุกแล้วให้ใส่น้ำลงไปจนท่วมไก่ ปรุงรสด้วยเติมทิพย์ และน้ำตาลทรายแดงตามความชอบได้เลยค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วให้ใส่ผักลงไปต้มจนผักเริ่มเปื่อย ผักเปื่อยแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลย